ปันคุณทีวี
สวัสดีครับ นี่ก็เป็นช่องปันคุณทีวีนะครับไม่ต้องแปลกใจ <laughs> วันคลิปนี้อาจจะไม่มีเด็กๆนะครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันที่ เสือได้ออกจากถ้ำแล้ว ไม่ใช่แล้วครับว่าวันนี้ คุณแม่เขาก็คือคุณแม่น้องปันผลกับน้องมีคุณwork from home อยู่ที่บ้านนะครับก็เลย ได้เวลาแล้วที่เราจะต้องออกมา เผชิญโลกกว้าง <laughs> อีกครั้งหนึ่งคนเดียวไม่อยากพาเด็กมาด้วยนะเพราะว่าวันนี้เราจะไปที่งาน Thailand Mobile Expo 2022 โอ้โหท่องมาไม่ผิดเพี้ยนแม้แต่ตัวอักษรเดียว ก็คือจะไปตามหาโทรศัพท์มือถือ นะจริงๆโทรศัพท์มือถือไม่ ได้ทำโทรศัพท์หายหรอก <laughs> ถึงจะต้องไปตามหาในงานก็คือไปหาโทรศัพท์ที่ใช่อ่ะนะ <coughs> วันนี้เราก็เลือกเดินทาง ด้วยรถไฟ MRT นะครับ นะแล้วเดี๋ยวเราไปต่อรถกันนะเพราะว่าได้ข่าวเมื่อวานเนี่ยสถานที่จอดรถที่ใหม่เขาเนี่ยตอนนี้เขาย้ายมาจาก ไบเทคบางนาแล้วไปที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับที่จอดรถเขาเยอะพอสมควรนะ 3,000 กว่าคันนะแต่ว่า เมื่อวานฟังข่าวฝนตกรถติดโอ้โหเลยไม่เอานะ นั้นเดี๋ยวภายในงานมีอะไรรถไฟมาละ ไปดูกันครับ ตอนนี้เราก็มาถึงทางเข้าของศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์แล้วนะครับนี่มันมี ถ้าเลี้ยวซ้ายนี่ก็เข้า อาคารเลยนะครับแต่ถ้ามาทางด้านขวานี่ก็ ขึ้น ไปข้างบนนะแต่มันก็จะร้อนหน่อยอ่ะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปในงานนะครับว่าจะมีอะไรบ้างก็ ดูกันต่อไปครับวันนี้เราเลือกเดินทางโดยรถ MRT สายสีน้ำเงินนะครับ มาดูที่โทรศัพท์รุ่นไหนจะเป็นของเรา <laughs> บัตรในมือนี่สั่นละโอเคมาเลย อ้าวตอนนี้นะครับเกิดเหตุการณ์ <laughs> พอมาถึงก็ไฟดับ ศูนย์ประชุมแห่งชาติ ไฟดับตั้งแต่เช้าเลยครับเนี่ยร่วมประมาณ10 กว่านาทีแล้วนะครับตอนนี้คนก็ รอกันเข้าไปซื้อโทรศัพท์กันโอ้โหดูดิ นะส่วนตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของพนักงานนะครับใน AIS ใส่เสื้อดำ คนในชุดดำนะครับเนี่ย ตรงนี้ก็ประชาชนครับ พวกท่านเหล่านี้ก็กล้าที่จะเสียเงิน ในวันนี้เพื่อได้สิ่งที่ ถูกใจอ่ะโอเคแต่ตอนนี้เขายังไม่ให้เข้านะ รอกันต่อไปครับ นี่เราก็เข้ามาถึงข้างโซนข้างในแล้วนะเมื่อเช้าเนี่ยมา ตกใจเลยไฟดับหมด <laughs> ถามไปถามมาอ๋อไฟเขายังไม่ปล่อยมาไฟดับโอ้โหคนรอคิวกัน ทีนี้เราเข้ามาทางด้านข้างนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูตรงนี้เขาจะมี 2-3 งานเลยข้างบนรู้สึกว่าจะเมื่อกี้เดินสำรวจแล้วเป็น โซนเกี่ยวกับ ธุรกิจการอาหารนะอันนี้เป็นคริปโตนะเป็นหน่วยเป็นพวกลงทุนนะพวกขุดคริปโตขุดเหรียญขุดอะไรไปเก็งกำไรนะ จริงๆแล้วส่วนตัวก็ <laughs> มีขุดอยู่บ้างนะแต่เป็นการขุดแบบใช้การ์ดจอนี่ โอ้เด็กๆชอบเลยเนี่ย เมื่อวานเพิ่งจะดูไลฟ์จาก ช่องชิโกพี่หลามไอทีนะ ดูที่โอ้ย อะไร <laughs> เดี๋ยวเรา ตอนนี้เรามี มือถือในดวงใจอยู่แล้วนะเดี๋ยวเราไปดู นั่นก็คือ ROG Phone 6 นะ ROG Phone รุ่นนี้ก็มา6รุ่นละรุ่นที่6ละ อาจจะได้รับความนิยมในเรื่องของ คนที่เล่นเกมนะ ก็ส่วนตัวแล้วก็คราวที่แล้วก็เคยใช้ iPhone อัดวิดีโอลงคลิป
นี้สำหรับ
ในช่องปันคุณนี่แหละ แต่ว่า
สามารถที่จะออกกำลังกายได้อีก
ด้วยความที่เขาเป็นระบบปิด
นะคะเอาใจคน
ทำอะไรไม่ค่อย
รักในเรื่อง
สะใจเท่าที่ควรนะ
ด้านนี้ค่ะ
อันนี้เข้ามาในบริเวณงาน
นอกจากมาเชล
Thailand Expo แล้วนะครับ
ตรงนี้แล้วนะคะ
เสียงอาจจะโอ้โหดังมากแล้วก็คนเยอะมากนะเพราะว่าปีนี้เขามาเปิด ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เนี่ยเขาทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว งานต่างๆก็คงจะย้ายมาเปิดแถวๆนี้นี่ครับให้ดูคนก่อนคน นี่พวกนี้เข้ามา รอคิว iPhone กันนะ แต่ iPhone ไม่ใช่เป้าหมายหลักของเรา เพราะว่าเรา เกลียด <laughs> Dynamic Island ไม่ใช่แนว ส่วนใหญ่แล้ว ชอบแบบระบบที่เปิดมากกว่านะอย่างเช่น พวก Android นี่แหละเราเล็ง Android เข้าไว้ เอ๊ บูธ ASUS อยู่ไหน เมื่อเช้าเห็น ASUS อยู่ ตามล่าหาบูธ ASUS กันก่อนนะไปจับของจริงก่อนสิ นะ
See the same bed, but it still feel long distance. You looking for a little more consistency. But when you stop looking, you gon' find.
โอ้โทรศัพท์ที่นี่นะ เน้นของแถมเป็นหลักดูดิอย่างเจ้านี้ของแถมเพียบเลย นะ แต่ละยี่ห้อก็มาโฆษณากันแล้วก็ซื้อโทรศัพท์แถม แต่จริงๆแล้ว <laughs> มัน ก็ต้องลองคุยกันดูแล้วกันนะอันนี้ก็เดี๋ยวค่อยๆ ตามล่าหาโซน อันนี้คือ G-Phone นะ AIS เนี่ยคนเยอะตั้งแต่เช้าแล้ว
เดินมาได้ที่ Oppo นั่นเองมีหลากหลายรุ่นเลยนะคะอ่ะมาในส่วนของทางด้านเสี่ยวมีกันบ้างนะคะต้องบอกเลยว่า
มีเบอร์สวยๆทั้งนั้นเลย นะ แล้วก็นี่โต๊ะเล่นเกม นอกจากจะโทรศัพท์แล้วเนี่ย
ของเราโปรโมชั่นก็ไม่แพ้กันนะคะต้องบอกเลยว่าใครที่บอกว่าเป็นสาวกของเสี่ยวมี
ก็จะมีพวก เกม
12ค่ะ
คอมพิวเตอร์นะ พวกแล็ปท็อปต่างๆนะ เข้ามาเปิด โอ้โห นี่คนเนี่ยลงทะเบียนซื้อของกัน หลุดมาทั้งโซนของคริปโตอีกแล้ว <laughs> อันนี้ของรีแม็กนะ โอ้โห อุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆนะ อ่ะ วันนี้จะได้ซื้อไหมเนี่ย <laughs> จริงๆ ดู S22 ของ Samsung เข้าไว้
บาทแล้วเขาเคลมการันตีเลยนะคะว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่ชาร์จเร็วที่สุดในโลกอ๋อชาร์จเร็วที่สุดในโลกใช้เวลาเพียงแค่
นะโอ้ยนี่เขาจะมีอะไรเนี่ยอะไร แต่วันนี้เนื่องจากว่าเวลาเราจำกัดนะ เราก็ต้อง
17 นาทีนะ ตั้งแต่แบต
รีบทำรีบซื้อรีบอะไรแล้วก็กลับแล้ว
0%
ตรงนี้ส่วนของ
ประหยัดเวลาในการทำงานทำมาหากินของฉันมากเลย
กันรอยนะอุปกรณ์กันรอย
มาในส่วนของทางด้านถัดไปกันบ้างนะคะกับบูธ
คนเยอะจริงๆนี่เป้ก็มีนะเป้สายคอมพิวเตอร์
ซัมซุง Galaxy ของเรานะคะ
อันนี้มีเสื้อผ้ามาขายด้วยงงเลย <laughs> คืออะไรเขามาขายก็ได้หมดแหละมีคนเดินก็ต้องมีคนซื้อ สเก็ตบอร์ดมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าก็มี แว่นตานี่แบบโอ้โหเล่นเกมเยอะเนี่ยก็มาแล้วเล่นโทรศัพท์เยอะเนี่ยนะ มองสุดยอด โอ้นี่ลำโพงเหรอเนี่ย ลำโพงของฟิลิป เป็นลูกเต๋าเลย นี่รถไฟฟ้าเนี่ย งานเนี่ยมีตั้งแต่ วันที่6ถึงวันที่9นะวันอาทิตย์ที่เขาหมดละ นี่
ครับ
แบรนด์นี้เนี่ยสุดยอดเลยเพราะว่าเคยใช้ของเขามานะแล้วก็เขาเปลี่ยนชื่อเป็น Samsung Member แล้วเมื่อก่อนใช้เป็นแบบ Galaxy Gift แลกขนมกินได้นะ ในโซนนั้นนะถ้าใครใช้อะ มี point มีคะแนนอะโอ้โห
บอกเลยว่า
ตื่นตาตื่นใจแล้วเนี่ย
ที่สำคัญส่งพลังเร็วแรงกว่าเดิมถึง
อันนี้ เลอะเทอะแล้ว <laughs> ยอม S22 เมื่อกี้ที่พูดไปเนี่ย
กล้องของเขาแทบ
ในงานมีแต่ตัว256กิก ส่วน iPhone เนี่ยยังไม่เห็นตัวท็อปเลยนะ นี่อันนี้
อ่า
แม่เล็กเพิ่งจะถอย
ถือว่า จัดเต็มอ่ะนะฮะสำหรับ Galaxy A73 5G เอางี้แล้วกันนะฮะ
C4 นะ
เดี๋ยวโปรโมชั่นเลยดีกว่า และถ้าอยากจะรู้เพิ่มเติมนะครับเผื่อฟังไม่ทัน
โปรโมชั่นละ
มาเล่นลองทดลองเล่นจริงกันได้นะครับ
C4 นะ
ที่พี่ๆซัมซุงของเราน่ารักอยู่แล้วนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ซื้อ
ทีนี้เดี๋ยว เราไปดูเจอแล้ว
Galaxy A73 5G ครับ
ASUS
รับส่วนลดทันที 2,000 บาทฮะ99 บาทครับสำหรับ Galaxy A33 5G ครับ
แล้วเราก็มาถึงบูธ ASUS นะครับโอ้โห
นี่แค่รุ่นนี้ก็ท็อปมากแล้วนะฮะ แต่ยังไม่หมดนะฮะ
ส่วนใหญ่เขาจะเน้น แล็ปท็อปนะแต่เรากำลังหา
Galaxy A23 5G ครับ ถ้าซื้อนะฮะ
ROG Phone อยู่ ROG Phone 6 อยู่ไหนเอ่ยตรงนี้มีแต่โน้ตบุ๊ก Legion
ฟรีฮะ
อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย
มาดูทางด้านของ
อ่ะเราเห็นแล้วรู้สึกจะมีอยู่เครื่องเดียวนะพี่เขาลองอยู่
จากดีไซน์ของเขาจะสวยแล้วค่ะสำหรับแท็บเล็ตค่ะฟังก์ชันของเขาบอกเลยจัดหนักมากๆเลย
อ๋ออยู่บูธเดียวกับ Surface เลย ROG Phone
ที่เห็นเราถืออยู่นี้โอ้โหเป็นไง
ROG Phone มีโปรโมชั่นอะไรบ้างครับ
สวยไหม
มีผ่อน0%10 เดือนครับ
นี่ฮะ Galaxy
แล้วก็แถมหูฟังครับ
เลย
Tab นะฮะ Tab S8 Series
1,790 บาทของ ROG ครับ
อ๋อพัดลมไม่แถมนะ
นั่นเองครับอันนี้นะครับผมต้องบอกว่าอันนี้ตอบ
อะไรครับ
พัดลมไม่แถมนะพัดลม
โจทย์จริงๆสำหรับทุกท่าน
ไม่มีครับ
ไม่มีแล้วอ๋อ
นะฮะ ขนาดพิธีกรบนเวทีนะฮะยังไม่ใช้ clipboard เลยนะฮะใช้เป็นตัวนี้แทนนะฮะง่ายมากๆนะครับในการใช้งาน
รุ่น 512 ตัว ROG Phone 6 สีดำมีของไหม
ยิ่งถ้าเกิดว่าท่านใดนะครับที่ชื่นชอบนะฮะในการเอาไปใช้
มีครับ
มีด้วยใช่ไหม
เรียนหนังสือนะครับมหาวิทยาลัยต่างๆหรือว่า
ตามราคานี้เลยแต่แถมแค่หูฟัง
ใช่ใช่ครับ ราคานี้เลย
ตอบโจทย์จริงๆ
อย่างเดียว
ใช่ใช่ครับ
นะครับ
หรือว่าจะ
อ๋อ
1,299
ประชุมล่ะรู้ไหมว่าแท็บเล็ตตัวนี้คุณสามารถใช้งานพร้อมกันได้ถึง
โอเคเดี๋ยวจะลองจับดู อ่ะเดี๋ยวรอให้พี่เขาลองเล่นดูก่อน
3 แอป
อ่ะก็ได้เวลาอันสมควรแล้วนะแต่ว่า ยังไม่ได้นะเมื่อกี้ ระหว่างที่จะอธิบายเนี่ยก็ ดู คนเดินผ่านไปผ่านมาไปแล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง จากประสบการณ์เมื่อกี้ที่ได้ไปลองมาเนี่ย บูธ ASUS เนี่ย ก็ถูกใจนะ แต่ว่า น้องเซลล์ให้ความรู้ยังไม่เพียงพอกับที่เราต้องการ ก็เลยเดินมาดูที่บูธ เสี่ยวมี่เฮ้ยเสี่ยวมี่น่าสนใจแต่ว่า2รุ่นนี้ แตกต่างกันอันนี้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับคนที่ คิดอยากจะเปลี่ยนมือถือนะครับเดี๋ยวระหว่างนี้เราต้องรีบกลับบ้านละเพราะว่าเดี๋ยว เราจะต้องไปธุระที่อื่นอีกเดี๋ยวคิดว่า งานมันมี4วันนะ เดี๋ยววันที่4เนี่ยวันอาทิตย์เนี่ยต้องตัดสินใจแล้วล่ะ แล้วก็ จริงๆ Xiaomi เนี่ยก็น่าสนใจนะแต่ว่ามันเป็น Snapdragon Gen 1 เป็นตัวธรรมดานะแต่ถ้าเกิดว่า ของ ASUS เนี่ยมันจะเป็น Snapdragon 888 Plus Gen 2 เฮ้ยอันนี้คิดว่าเราน่าจะมาผิด <laughs> เดี๋ยวเดินไปด้วยคุยไปด้วยเนี่ยงงเลย <laughs> แต่ว่าเนี่ย Xiaomi เนี่ยเล็กเบากระทัดรัดเลยแต่ว่า ความจุน้อยไปหน่อยแค่256 กิกะไบต์นะ นี่อ่ะดูไปด้วยดูไปด้วยครับ นี่เขาเพิ่งเปิดใหม่ได้ระยะหนึ่งละนะ แล้วก็กว้างขวางกว้างขวางกว่าเดิมมากเลยเอาละไม่ต้องประเด็นละเดี๋ยว <laughs> นี่กว้างมากเลยนะ อ่ะ ขอกลับไปนอนคิดก่อนแล้วเดี๋ยว วันอาทิตย์เนี่ย จะกลับมาอีกรอบหนึ่งแล้วเจอกันเผื่อจะมีไม่ใช่หรอก <laughs> วันสุดท้ายแล้วเขาจะมีของแถมอะไรที่แบบ สุดยอดมากกว่านี้ ไม่ได้ ซื้อโทรศัพท์หวังของแถมเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเราเดินกลับไปที่ สถานีรถไฟจากที่เรามาให้รีบกลับบ้านเลยนะ อ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่องปันคุณทีวีด้วยแล้วกันนะครับ จะบอกว่า เตี่ยจ๋าก็มีช่องใหม่แล้วด้วยนะเป็นช่องที่ไม่ได้พูดมากเหมือนช่องนี้ <laughs> สำหรับคนที่แบบว่า ขี้เกียจฟังอ่ะโอ้โห <laughs> เราเข้าใจคุณไปอีกช่องเลยไปดูได้เลยนะ ก็จะเป็นแนวแบบว่าเดินถ่ายไปเรื่อยเปื่อย นะครับเผื่อเป็นความรู้ใครอยากไปที่โน่นที่นี่นะก็แชร์ได้นะ จะไม่มี มาบรรยายอย่างนี้เลยเพราะสัญญา นะ <laughs> แต่ขอให้ไปคลิกไลค์คลิกติดตามกดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับที่ช่องไทยวิวนะครับนะ สะกดยังไงสะกด THAIVIEWS นะครับเนี่ยตอนนี้กำลังเปิดช่องมาได้สัก 2-3 เดือนละนะ ยอดวิวก็พอมีบ้างนะยังไงก็ ฝากพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอาใครก็ได้ช่วยคลิก ติดตามให้หน่อยแล้วกันนะ ขอบคุณมากครับ love you จุ๊บจุ๊บไปละ อ๋อเดี๋ยว ยังไม่จบยังไม่ไป ขอบอกว่า ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะดูซิว่าเราจะเอามือถือรุ่นอะไรมา เผื่อมาถ่ายลงช่องนะ โอเคครับ ไปแล้วครับ
ปันคุณทีวี